กรุงเทพเดินหน้าต่อทันทีหนึ่งในนโยบายมหานครแห่งการเรียนรู้โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร Bangkok Read and Share วัยซนคนการ์ตูนภายใต้โครงการส่งเสริมการอ่านในเด็กและเยาวชนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีกรุงเทพมหานคร กิจกรรมแสนสนุกจากตัวการ์ตูนเพื่อนักอ่านตัวน้อยซึ่งเหล่ากวนกระป๋องจอมซนก็ยกขบวนไปสร้างความสนุกให้กับน้องๆณห้องสมุดของกรุงเทพมหานครและโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครซึ่งครั้งนี้คือโรงเรียนวัดสามัคคีธรรมเขตวังทองหลาง
กรุงเทพมหานครค่ะ เราจะทำการมอบชั้นหนังสือการ์ตูนนะคะ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ก็จะมีพิธีมอบแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นการมอบนะคะ ชั้นหนังสือการ์ตูนค่ะ ที่ทางโครงการแบงคอก
โดยงานนี้น้องๆได้สนุกกับตัวการ์ตูนแคนิมอลสุดน่ารักที่พร้อมจะมาเล่านิทานที่มีข้อคิดดีๆให้น้องๆได้ฟัง
ออตโตวิ่งเล่นไปมาอยู่แถวใต้เก้าอี้และโต๊ะเรียน เขากวาดตามองไปรอบๆ ด้วยความตื่นเต้นกับสถานที่แปลกใหม่ อ้าว นั่นออสกำลังง่วนอยู่กับการเล่นเกมบิงโก ในสูตรเลขที่คุณครูเขียนไว้บนกระดานนี่นา
และมาร่วมแบ่งปันความรู้ด้วยเกมแสนสนุกการทำเวิร์กช็อปต่างๆที่ส่งเสริมทักษะด้านสายตาด้านการจดจำและการใช้ความรู้และส่งท้ายความสนุกด้วยการพับกระดาษออริกามิทำที่คั่นหนังสือฝึกทักษะทางด้านศิลปะและจินตนาการพร้อมของรางวัลมากมายส่งเสริมให้น้องๆสนใจการอ่านอยากหยิบจับหนังสือมาอ่านมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาร่วมเป็นมหานครแห่งการอ่านกันนะคะ
คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คุณมีเพื่อนอยู่ข้างๆเสมอ วันนี้เรามาใกล้ชิดกับเพื่อนให้มากขึ้น ร่วมกันอ่าน ร่วมกันฉลองกรุงเทพมหานคร เมืองหนังสือโลก
Bangkok Read and Share ไว้ซนคนการ์ตูน